สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 มีนา 55 นะครับ เป็นเรื่องเซต โจทย์กำหนดว่าสำหรับเซต S ใด ๆ ให้ S dash แทน complement ของเซต S กำหนดให้ A B และ C เป็นเซตในเอกภพสัมพัทธ์ U โดยที่ A intersect B เท่ากับ B C เป็นสับเซตของ A และ B intersect C ไม่เท่ากับเซตว่าง ถ้า U มี 12 ตัว เซต A complement union B complement มีสมาชิก 10 ตัว และเซต A intersect B complement มีสมาชิก 4 ตัว แล้วจะมีเซต C ทั้งหมดกี่เซต โอเคนะครับ โจทย์ถามหาว่าจะมีเซต C ทั้งหมดกี่เซต แปลว่ามันคือเรื่องของการที่สร้างเซต C ทั้งหมดที่เป็นไปได้ ทีนี้มันมีข้อมูลเกี่ยวกับ A B C ก็คงจะนึกถึงแผนภาพเวนออยเลอร์ แต่โจทย์สิ่งที่กำหนดมาให้พี่แบงค์สะดุดกับคำพูด A intersect B เท่ากับ B การที่ A intersect B แล้วเท่ากับ B แปลว่าอะไรครับแบงค์เคยพูดบ่อยๆว่า A intersect B เท่ากับ B เวลาซ้ำกันแล้วได้ตัวหนึ่งแปลว่าไอตัวที่เป็นผลลัพธ์ตัวนี้ต้องเป็นตัวเล็กปะนั่นหมายความว่า B ต้องเป็นสับเซตของ A นึกถึงแผนภาพเวนออยเลอร์ดูนะครับ มันก็คือเป็น B แล้วก็ A อย่างนี้ปะหรือจริงๆ B อาจจะเท่ากับ A ก็ได้ แต่ก็คือ B ต้องเป็นสับเซตของ A ดังนั้นรูปในข้อนี้เนี่ยพี่แบงค์เลยบอกได้ว่า พี่แบงค์วาด A เป็นวงใหญ่ มี B อยู่ข้างใน แล้วโจทย์บอกถัดมาอีกมาว่า C เป็นสับเซตของ A C ก็ต้องอยู่ข้างใน A อีก แต่ B intersect C ไม่เท่ากับเซตว่าง แปลว่าต้องมีส่วนที่มันซ้ำกันอยู่ ถูกไหมครับ แล้วมี universe คือ 12 แปลว่าข้างนอกนี้มีทั้งหมดอยู่ 12 ตัว โอเค พอมาข้อมูลตรงนี้ A com union B com คือ 10 ตัว โดยส่วนตัวแล้วพี่แบงค์ไม่ค่อยชอบอันเนี้ยพี่แบงค์มักจะใช้กฎในการเปลี่ยนตัว ดึง complement ตัวร่วมออก มันจะกลายเป็นอะไรครับจำกฎได้ไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวพี่แบงค์ลองเขียนกฎให้ข้างๆนี้ละกันนะครับ A intersect B complement มีค่าเท่ากับ A complement union B complement A union B complement มีค่าเท่ากับ A complement intersect B complement ดังนั้นในข้อนี้เนี่ย พี่แบงค์เลยจะใช้อันนี้ โอเคไหมครับ มันก็เลยสามารถบอกได้ว่า A com union B com มีค่าเท่ากับ 10 ตัวอยู่ ถ้าดึง complement ออก มันกลายเป็น A intersect B complement ซึ่ง A intersect B เนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่า A intersect B จากโจทย์กำหนดมาให้ มันคือ B มันคือแปลว่าเป็นจำนวนสมาชิกของ B complement คือ 10 ตัว เราบอกได้ไหมครับว่า NB คือเท่าไหร่ ทั้งหมดมีอยู่ 12 แต่ไม่ใช่ B มีอยู่ 10 แปลว่าต้องเป็น B กี่ตัวครับ ต้องเป็น B อยู่ 12 ลบ 10 ก็คือ 2 ตัว ดังนั้นพี่แบงค์รู้แล้วนะว่า B มีอยู่ 2 ตัว แต่รู้ไหมว่าอยู่ตรงไหน มันอาจจะอยู่ตรงนี้ 1 ตัว 1 ตัว หรืออาจจะอยู่ตรงนี้ 2 ตัว 0 ตัว หรืออาจจะเป็น 0 2 ซึ่งเราไม่รู้เลย งั้นพี่แบงค์ลงข้อมูลเป็นคาบเกี่ยวไว้ก่อนแล้วกัน ยังไม่แน่ใจ ทีนี้โจทย์บอกถัดมาว่า A intersect B com A intersect B com เนี่ยมันมีกฎอยู่จำได้ไหมเอ่ย A intersect B com คือ A ลบ B ถูกไหม ดังนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเอา A ลบด้วย B มันก็คือส่วนข้างนอกที่ยังเป็น A ทั้งหมดแต่ไม่ใช่ B มีอยู่ 4 ตัว แปลว่าตรงนี้ทั้งหมดนี้เลย มีสมาชิกอยู่ 4 ตัวถูกไหมครับ ทีนี้แล้ว C อ่ะจะเป็นไปได้ทั้งหมดกี่เซต พี่แบงค์จะโยงเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตัวนะครับ ของเรื่องความน่าจะเป็น เมื่อกี้เราบอกว่าเซต B เนี่ยเป็นไปได้กี่เคสนะ ที่จะเป็นไปได้ อาจจะเป็นตรงนี้ 2 ตัว ตัวนี้ 0 ตัว ตัวนี้ 1 ตัว ตัวนี้ 1 ตัว หรือตัวนี้ 0 ตัว ตัวนี้ 2 ตัว ถูกไหมครับ แต่จากโจทย์ที่กำหนดมาให้เนี่ยเขาบอกว่า B intersect C อ่ะต้องไม่เป็นเซตว่าง แปลว่าในเคสที่มันจะเป็น 2 ตัวกับ 0 ตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะจะกลายเป็นว่า B intersect C อ่ะมันได้ 0 เห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าเคสของ B เคสของตรง C ตัวเนี้ยที่เกิดขึ้นได้ จะมี 1 ตัวหรือไม่ก็ 2 ตัวถูกไหมครับยังบอกว่าในการสร้างตัวเนี่ยของ C เนี่ยมันประกอบด้วย 2 ส่วน เดี๋ยวขอใช้สีอื่นนะ มันประกอบด้วยประกอบด้วย 2 ส่วน คือส่วนตรงนี้ ส่วนที่มันซ้ำกันเมื่อกี้ ก็คือต้องเอาสมาชิกของ B เข้ามาใส่ กับส่วนของสีแดงที่เมื่อกี้เราบอกว่าข้างนอกตรงนี้มีทั้งหมดอยู่ 4 ตัว ดังนั้นในการเลือกของตัว B เข้ามาใส่ตัวนี้มันมีทั้งหมดกี่เคส ปกติ B ถ้าเลือกมา 1 ตัว เดิม B มีอยู่ 2 ตัว ถ้าเลือกมา 1 ตัวก็คือ 2C 1 หรือไม่ก็ถ้าเลือกมา 2 ตัวก็คือ 2C 2 ป่ะครับ ซึ่งมันก็คือ2บวก1ตัวนี้ก็เลยมี3เคสที่เกิดขึ้นได้ แล้วการเลือกของตัว A ตัวสีแดงที่เข้ามาใส่ตรงนี้ล่ะครับ มันก็อาจจะเป็น 4 C 0คืออยู่ในนี้1ตัว0ตัวเลยไม่มีอะไรอยู่1ตัว2ตัว3ตัว หรือ4ตัว ซึ่งจริงๆตรงนี้ถ้าเราเอามาบวกกันเนี่ยสูตรของมันก็คือ2กำลัง4ป่ะครับ จากกฎเรื่องของ NC 0บวก NC 1บวก NC 2บวกไปเรื่อยๆจนถึง NCN มีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง n โอเคไหมครับ แต่ถ้าหากถ้าอย่างนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าตรงนี้มี16ตัว มี16วิธี เอามาคูณกัน3คูณ16ก็เท่ากับ48วิธีที่เกิดขึ้นได้ ใช่ไหมครับมันไปเกี่ยวโยงกับเรื่องความน่าจะเป็นนะ หรือถ้าอธิบายโดยใช้เรื่องของการสร้างสับเซตนะครับอีกแบบหนึ่ง ถ้าพี่แบงค์อธิบาย2แบบเลยนะ อธิบายโดยการสร้างสับเซตเนี่ยเราบอกว่า B เนี่ยมีสมาชิกอยู่2ตัวในการสร้างสับเซตตัวนี้เนี่ย ปกติ B สร้างสับเซตได้2กำลัง n ก็คือ2กำลัง2สับเซต แต่เราไม่ต้องการเหตุการณ์ที่ตรงนี้ต้องเป็นเซตว่างเราไม่เอา แปลว่ามันต้องลบออกไป1ป่ะครับ แต่ถ้าหากบอกว่าตรงนี้มีความเป็นไปได้อยู่4แบบ หมายถึงว่าข้างนอกตรงนี้ มีอยู่4ตัว เราบอกว่าวิธีการสร้างสับเซตของ4เนี่ยก็คือ2กำลัง4ป่ะครับ แล้วเราเอามันมาคูณกันเพื่อที่มันจะทำงานต่อเนื่องกัน มันก็เลยกลายเป็น3คูณ16ซึ่งเท่ากับ48วิธีป่ะครับ มันเหมือนหลักการของการเลือกในเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับ โอเคดังนั้นข้อนี้คำตอบยังไงก็ตามจะตอบ48เซตที่เป็นไปได้ครับ ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อ ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าใช้ความรู้เรื่องเซตแล้วไปผสมกับเรื่องของความน่าจะเป็น โดยเฉพาะการวิเคราะห์เรื่องของ B เป็นสับเซตของ A เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง ดูดีๆนะครับ